วันนี้มาอยู่กีตาร์โปร่งกันบ้างนะครับ เป็น Eastman E ยี่สิบ om ก็คือ body shape เนี่ยเป็นทรง OM ตัวนี้เนี่ยสีก็เป็น sunburst นะครับ สวยมากๆเลยเอาให้ดูนี่เช่นนี้ไม่สะท้อนไฟนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ แต่ว่าสภาพดีมากๆเลยนะครับ มาพร้อมกับ hard case แล้วก็มี ซี โอ เอ ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคเจ้าตัวนี้กันนะครับ กีตาร์ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น all solid นะครับ ไม้หน้าเป็น solid Adirondack spruce นะครับ แล้วก็ back กับ side เนี่ยเป็น solid rosewood ลายสวยมากๆเลยนะครับ คอเป็น mahogany แล้ว fingerboard เนี่ยเป็น ebony นะครับ สเปคเนี่ยจัดสุดมากๆเลยนะครับ เรียกว่าจัดเต็มเลยทีเดียวเนาะ shape คอก็เป็น C นะครับ ไม่อ้วนเล่นง่ายสบายมือมาก setup มาดีมากๆอ่ะเดี๋ยวให้ดู detail ของตัวกีตาร์กันนะครับ inlay สวยมากๆเลยนะครับ มีความแบบวินเทจนะ เหมือนวินเทจ OM กีตาร์นะครับ มีผมชอบตรงนี้มากเลยเนี่ย ผมเรียกว่ามโนกไม่รู้ว่าชาวบ้านเรียกอะไรแต่มันมันดูวินเทจมากจริงนะครับ ลูกบิดเป็น open gear นะครับ เปิดให้เห็นเฟือง หลัง ข้างนะใหม่กริบสุดๆเลย เดี๋ยวให้ฟังเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมใช้ Rode เอ็น ที ห้า ตัวเนี้ย miking นะครับ แล้วก็จากไมค์เนี่ยก็จะต่อเข้าไปที่ ssl Big Six ใช้ Channel Strip ของมันนะครับ ใช้เป็นไมค์ pre แล้วก็ใช้เป็น converter อัดเสียงเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ที่ DAW ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูครับ